สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ แผงจรพระเครื่องนะพี่นะในช่วงรอบ3 อง 300ของเรานะครับมาพบกับพี่สมาชิกเช่นเคยนะครับสำหรับแผงจรพระเครื่องในชุดนี้นะพี่นะเป็นชุดหลักชุดใหม่นะครับรวบรวมมันเข้ามาได้นะครับ3 อง 300 บาทนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อของเรา 080 898 5039 นะครับพี่สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะครับรวบรวมและโทรมาหาผมได้เลยนะครับ 080 898 5039 นะครับท่านใดสนใจรายการไหนนะครับมาจัดเข้ามาได้เลยพี่นะครับเริ่มต้นรายการแรกนะครับไม่ต้องอะไรกันมากมายแล้วพี่ใส่กันเลยดีกว่านะครับสำหรับรายการแรกนี่นะเป็นหลวงพ่อเนียมกับพี่นะครับปะทานเล็ก นะครับพี่จ๋าดูเนื้อชิ้นเนี่ยโอ้โหพี่ดูเนื้อตะกั่วเขาเนี่ยนะครับปะทานเล็กครับพี่นะครับหลวงพ่อเนียมโอ้โหเก่าจริงพี่ นะครับเก่าจริงไม่ต้องอิงนิยายเลยอันนี้ดูง่ายสบายตานะครับพี่จ๋าเนื้อเดิมๆดูง่ายๆสบายตาเลยพี่นะครับ3 อง 300นะครับพ่อเนียมนะ แบ่งปัน3 อง 300 บาทนะครับ3 อง 300ครับพี่พระปิตานะครับนะเป็นพระปิตา ตุ๊กตายันน่องนะครับพี่จ๋าเนื้ออย่างสวยนะครับนะค่าเบ้ารอยหล่ออย่างเดิม เนื้อสวยค่าเบ้ารอยหล่อเดิมนะครับสำหรับตุ๊กตายันน่องนะครับยันน่องนะจ๊ะพี่จ๋า3 อง 300นะครับตุ๊กตายันน่องครับพี่นะครับหล่อโบราณเดิมๆนะครับหลวงพ่อทับวัดทองครับพี่นะครับ3 อง 300 บาท นะครับพี่จ๋า3 อง 300 บาทยังไม่หยุดแค่นี้นะครับไปกันต่อครับพี่นะครับกับขุนแผนไข่ผาซีกนะครับนี่คือตำนานนี่พี่นะครับขุนแผนเลยนะครับสำหรับไข่ผาซีกเนื้อสวยมีความเก่านะครับมีความแห้งเม็ดมวลสารด้านในพี่นะเม็ดแบบดูดิความแห้งอ่ะนะครับความแห้งของเนื้อพระนี่พี่นะเป็นตัวตัดสินบ่งบอกถึงอายุพระครับพี่นะครับสำหรับไข่ผาซีกองค์นี้นะครับพี่จ๋าสำหรับไข่ผาซีกองค์นี้นะครับนะปึ๊กจริงๆ3 อง 300 บาทนะครับในราคาย่อมเยานะครับ3 อง 300 บาท นะครับ3 อง 300ผมไปได้พระสมเด็จองค์นี้มาพี่นะครับเป็นพิมพ์เจดีลงชาติปิดทอง นะครับเป็นพิมพ์เจดีนะเนื้อวัดระฆังเลยพี่โซนเนื้อตุ๊บตับนะครับเนื้อวัดระฆังนะครับโซนเนื้อตุ๊บตับนะครับลงรักปิดทองโอ้โหสวยจริงๆครับพี่ไม่ต้องอิงนิยายใดๆทั้งสิ้นนะครับได้พระมาเดิมๆทางเราจัดให้นะครับเนื้อโซนตุ๊บตับนะครับพี่จ๋าเนี่ยเนื้อโซนตุ๊บตับนะครับพี่ดูโซนเนื้อได้เลย เห็นไหมเนี่ยดูโซนเนื้อได้เลยพี่3 อง 300 บาท นะครับ3 อง 300นะครับสำหรับองค์ต่อไปครับพี่นะครับองค์นี้เป็นจอบอันนี้เขาเรียกว่าจอบห้วยเขนนะครับจอบหลวงพ่อเงินห้วยเขนครับพี่อมเขียวเดิมๆ เห็นไหมจอบหลวงพ่อเงินห้วยเขนนะ นี่ เห็นไหมอมเขียวเดิมๆเลย3 อง 300นะครับแบ่งปันเลยพี่นะครับจอบหลวงพ่อเงินห้วยเขนนะ3 อง 300 บาทนะครับหลวงปู่ภูแซยิดครับพี่องค์นี้ลงกุ สำหรับหลวงปู่ภูนะครับพิมพ์แซยิด เนื้อสวยเนื้อเก่า เห็นไหมแซยิดลงกุนะครับสวยๆเลยนะครับองค์นี้นะ นี่พี่ดูคราบการลงกุเขา นะครับพี่ดูคราบและร่องรอยการลงกุนะ 3 องค์300 บาท นะครับสำหรับองค์นี้นะเอา3 องค์300 บาทนะครับหลวงปู่ภูครับพี่นะครับพี่จ๋าหลวงปู่ภูครับพี่นะครับแซยิดนะพี่นะนะครับไปกันต่อนะครับองค์นี้เป็นคุณแม่บุญเรือนนะครับพี่จ๋าออกวัดอาวุธนะครับโอ้โหดูเนื้อเด็ ดูเนื้อดูมวลสารดูคราบความเก่า เห็นไหมดูเนื้อดูมวลสารและพี่ดูคราบความเก่า สำหรับพุทโธนะคุณแม่บุญเรือนนะ เอา3 องค์300ราคานี้ได้นะ3 องค์300 บาทนะครับคุณแม่บุญเรือนนะเอา3 องค์300คุณแม่บุญเรือน3 องค์300องค์นี้ครับพี่นะครับสำหรับองค์นี้เป็น หลวงพ่อคง นะครับองค์นี้นะ หลวงพ่อคง เป็นคอน้ำเต้าครับพี่นะวัดวังสับปะรดนะครับเป็นเหรียญเก่าๆเลยนะเหรียญหลวงพ่อคงครับพี่นะเนื้อหาแบบแห้งมากอ่ะทั้งแห้งทั้งสวยทั้งเก่าทั้งคมและเป็นธรรมชาตินะครับองค์นี้จริงๆน่าศึกษาและน่าสะสมนะสำหรับหลวงพ่อคงครับพี่นะครับวัดวังสับปะรดนะ เอาไป3 องค์300 บาทนะครับ3 องค์300 บาทครับพี่นะครับเหรียญหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนนะครับพี่จ๋าหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนครับพี่นะครับพี่ๆสามารถเลือกและรวบรวมได้นะครับสำหรับเหรียญหล่อโบราณของเรา นะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหล่อโบราณของเราพี่ๆสามารถเลือกและรวบรวมได้ ย่อมยาวแน่นอนนะครับย่อมยาวแน่นอน พ่อจันนะ เอาไป3 องค์300นะพ่อจันบางบอนครับพี่เนื้อเหลืองสวยๆเหลืองแห้งๆเลยอ่ะอันนี้จะเป็น เขาเรียกอะไรหลวงพ่อเกียร์ไหม เนี่ยนะครับเป็นพระพุทธพี่นะหลวงพ่อเกียร์ นี่ด้านหลังมันจะเป็นวัดกุมรินทร์นะครับหลวงพ่อเกียร์วัดกุมรินทร์ นี่ นะครับเป็นพระพุทธครับพี่ หล่อโบราณเดิมนะครับหลังยัน หลวงพ่อเกียร์วัดกุมรินทร์เอาไป3 องค์300นะครับหลวงพ่อเกียร์นะ3 องค์300 บาทนะครับเหรียญเจ้าสัวโอ้โหพี่เอ้ยเก่าจริงเนื้อแดงจริงนะครับพี่จ๋าเก่าจริงและเนื้อแดงจริงครับพี่นะเหรียญเจ้าสัวนะ นี่พี่ดูโซนเนื้อเลย เจ้าสัวผมได้มาเดิม วัดเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับเจ้าสัวนะพี่นะนะครับทางเราจัดให้ ได้แบบไหนจัดให้แบบนั้นนะครับนะจัดกันแบบเต็มเหนียวเลย เต็มเหนียวไปเลยพี่นะครับนะ สวยๆ3 องค์300พี่ศึกษาและสะสมไปพร้อมกันนะครับ3 องค์300 บาทนะครับงบน้ำอ้อยต่อเนื่องเลยพี่ นี่พี่ดูโซนเนื้อเนี่ยสำหรับงบน้ำอ้อยนะ พี่ๆสามารถเลือกและดูโซนเนื้อได้นะครับสำหรับงบน้ำอ้อย เก่าจริงไม่อิงนิยายนะครับพี่ๆเก่าจริงไม่อิงนิยาย งบน้ำอ้อยนะโอ้โหพี่นะถ้าเจออย่างนี้จะจัดยังไงอะดูดิ ต้องเอาอะนะครับถ้าเจออย่างนี้ไม่ต้องเอาอะ3 องค์300แบ่งปันเลย3 องค์300 บาทนะครับเป็นไงราคานะครับ3 องค์300นะพี่นะนะครับไปกันต่อ องค์นี้เลยพี่ ชินราช นี่พี่ดูโซนเนื้อเนี่ย เห็นไหมชินราชนะ นี่ โอ้ดูก้นเดีย ก้นเดิมนะครับก้นเดิมก้นธรรมชาติครับพี่นะครับสำหรับชินราชนะ ชินราชเอา3 องค์ 300สำหรับชินราชองค์นี้3 องค์ 300 บาทแล้วชินราชนะ3 องค์ 300 บาทนะครับแล้วก็พระองค์นี้ครับพี่นะองค์นี้จะเป็นพระเนื้อดินครับพี่ คล้ายๆพระร่วงเนื้อดินนะ เนี่ยครับพี่จ๋าคล้ายๆพระร่วงเนื้อดินนะ เห็นไหมเก่านะครับเป็นพระเขาเรียกปางเปิดปางห้ามญาติไหมหรือเป็นปางอะไรเนี่ยยกมือขึ้นมาสองมือเนี่ย เป็นเนื้อดินเก่า นะครับเนื้อดินเก่าเนื้อดินแห้ง เห็นไหมเนื้อดินเก่าและเนื้อดินแห้ง เอาไป3 องค์ 300พี่เนื้อดินนะครับเนื้อดินนะเก่าจริงนะครับแล้วก็พระปิตา นะวันนี้เป็นสายใต้นะครับหล่อโบราณครับพี่นะพระปิตาสายใต้นะครับร่องรอยการหล่อนะครับดอกจันเดิมนะครับปิตานคร นะครับร่องรอยการหล่อและดอกจันเดิมนะครับปิตานคร ของเขาเก่าจริง นะครับไม่ต้องไปอิงนิยายนะครับของเขาเก่าจริงครับพี่ ปิตานครนะ3 องค์ 300นะครับ3 องค์ 300ครับพี่พระคงนะครับโอ้โหนี่เก่าจริงนะครับสำหรับพระคงนะ อ๋อนี่เก่าจริงครับพี่พระคงลำพูน จัดในราคาเบาๆเลยพี่นะพระคงนะ คาบเดิมเลยเอา3 องค์ 300พระคงลำพูน นะครับอันนี้เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีนะในสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดี ส่วนมากถ้าโซนเนื้อแบบนี้พี่นะน่าจัดนะครับน่าจัดครับพี่เพราะมันไม่ค่อยมี นะครับเพราะไม่ค่อยมีให้เราได้เห็นครับพี่น่าจัดเลยล่ะ ดูโซนเนื้อได้ เห็นไหมดูโซนเนื้อได้นะครับโอ้โหเนื้อปึ๊กเลยพี่เห็นไหมนี่ดูเนื้อดิ นะพี่ลองดูโซนเนื้อดินะครับปึ๊กเลย3 องค์ 300 บาทนะครับเป็นไงราคา3 องค์ 300 บาทนะครับนี่ครับพี่นะครับโอ้โหนี่นะพ่อไปนะครับเหลือเนื้อนี่อย่างกับพ่อเงินเลย ออกเขียวเลยพี่เห็นไหมเนื้ออย่างกับหลวงพ่อเงินบางคลานเลยพี่เนื้อออกเขียวเลยนะ เขียวเก่าเขียวแห้งเขียวดั้งเดิมและเขียวธรรมชาตินะพี่นะเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไป นะครับหลวงพ่อไปวัดกำแพงครับพี่นะครับเขียวเก่าเขียวเดิมเขียวแห้งและเขียวแบบธรรมชาติ3 องค์ 300นะครับ3 องค์ 300 บาทนะครับวัดเกตนะครับวัดเกตองค์นี้พี่มีร่องรอยการถักลวดเดิม เนี่ย มีร่องรอยการถักลวดเดิมครับพี่สำหรับวัดเกตนะ นับลวดเก่าๆลวดแห้งๆลวดร้าวรั่นแบบนี้นะครับน่าจัดครับพี่ในราคาเบาๆเอาไป3 องค์ 300นะครับพี่จ๋า3 องค์ 300 บาทนะครับวัดเกตนะครับแล้วก็เหรียญหล่อ เหรียญนี้เป็นของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับพี่นะเป็นชินราชนะครับหลังยันครับพี่ นะครับชินราชหลังยันครับพี่เข่าจมเข่าลอยนะครับอันนี้เป็นเข่าลอย นะครับเป็นพิมพ์เข่าลอยครับพี่3 องค์ 300 บาทนะครับพิมพ์เข่าลอยนะครับแล้วก็หลวงปู่ทวดนะพี่นะเนื้อว่านปี05นะครับหน้าตาชัดเจนนะครับโซนเนื้อพระก็ชัดเจนสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับปี05เห็นไหมนี่หลวงปู่ทวดนะปี05นะทุกอย่างชัดเจน เห็นไหมทุกอย่างครับพี่นะครับชัดเจนนะเอาไป 3 องค์ 300นะครับเนื้อว่าน05ครับพี่นะครับ3 องค์ 300 บาทนะครับเราก็องค์นี้พี่นะครับหลวงพ่อโบยนะครับพี่จ๋าเนี่ยหลวงพ่อโบยวัดมะนาวครับพี่นะครับอันนี้เป็นพิมพ์ของหลวงพ่อปาน นะครับเป็นเนื้อเหลืองแห้งๆเหลืองเก่าๆครับพี่นะครับหลวงพ่อโบยวัดมะนาวพี่ๆสามารถเลือกและรวบรวมได้นะครับในราคาย่อมเยานะครับพี่ๆสามารถเลือกและรวบรวมได้นะ3 องค์ 300นะพ่อโบยวัดมะนาวครับพี่นะครับพี่จ๋าพ่อโบยวัดมะนาวนะครับหลวงพ่อทบนะครับองค์นี้เป็นหน้าฝรั่งครับพี่เก่าจริงเดิมจริงและธรรมชาติจริง หล่อโบราณครับพี่นะของหลวงพ่อทบนะพี่นะเนื้อโซนเนื้อครับพี่นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับร่องรอยการหล่อโบราณนะครับดูยังไงก็ได้พี่เป็นหล่อโบราณนะครับเนี่ยเก่าๆเดิมๆธรรมชาติรอยแต่งตะไบ3 องค์ 300 บาทนะครับ3 องค์ 300แล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้พี่นะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะนี่เลยนะครับเป็นหลวงพ่อลีปะวัดอโศการามนี่นะครับดูเลยผิวเดิมๆผิวหิ่งๆเลย นะครับพระอาจารย์รีเจ้าวาดวัดอโศการามนะครับพี่ๆสามารถเลือกและรวบรวมได้นะครับ3 องค์ 300 บาทนะครับพี่ๆสามารถเลือกและรวบรวมได้นะเอาไป3 องค์ 300 บาทนะครับเหรียญอีกหนึ่งเหรียญนะครับซึ่งเป็นเหรียญเก่า เหรียญนี้เป็นเหรียญชินราชครับพี่พิษณุโลกนะครับหลังยันนะครับเหรียญชินราชพิษณุโลกครับพี่ เก่าๆเดิมๆแล้วพี่ดูหน้าตา เห็นไหมเหรียญชินราชนะพี่ดูหน้าตาท่านได้เลยพี่นะครับพระพุทธชินราชหลังยันอกเรา นะครับคมกิ๊บเลยเหรียญห่วงเชื่อมด้วยนะ3 องค์ 300 บาทนะครับ3 องค์ 300อีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นเหรียญของนะครับหลวงปู่ทิมนะครับโอ้โหผิวเดิมนะครับเหรียญหลวงปู่ทิมครับพี่ผิวเดิมเลยเป็นเหรียญนาคปก นะครับหลวงปู่ทิมครับพี่นะครับเหรียญนาคปกนะ ไตรมาสเก่าจริง นะครับไตรมาสนะเอา3 องค์ 300 3 องค์ 300 บาท นะครับแล้วก็เหรียญอันนี้จริงๆเป็นเหรียญช้างนะครับนะเหรียญเขาเรียกเหรียญเก่าๆเนี่ยพี่เหรียญกงจักรเป็นรูปช้างอ่ะ เนี่ยพี่นะครับเป็นเหรียญสตังค์ไหม <coughs> เนี่ยดูเนื้อดิ ด้านหลังก็เป็นมงกุฎ นะครับว่าด้านหลังจะเป็นมงกุฎนะครับแล้วก็เป็นช้างนะครับผมก็ได้มาแบบนี้นะเอาไป3 องค์ 300 3 องค์ 300 บาท นะครับพี่ๆเนี่ย3 องค์ 300ครับพี่เก่าจริงนะครับเป็นเหรียญช้างเหรียญกงจักรนะ3 องค์ 300 บาทนะครับแล้วก็พระรอด อันนี้ได้เก่านะครับได้เก่าได้เดิมเลยพระรอดนะ นี่ดูเนี่ย พระรอดนะครับนะครับไม่ธรรมดาทั่วไปนะ นี่พี่ดูโซนเนื้อเนี่ยนะพี่จ๋าพี่ลองดูโซนเนื้อเนี่ย นะครับดูเนื้อเนี่ยโอ้โหเป็นไง นะครับเป็นไงเอาไป3 องค์ 300นะครับพี่จ๋า3 องค์ 300 บาทนะครับพระรอดพร้อมกรอบนะแล้วก็รายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่นะครับ สมเด็จนะพี่นะนะครับองค์นี้เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับองค์สุดท้ายนะ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนื้อโซนตุ๊บตับ เห็นไหมสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนื้อโซนตุ๊บตับนะครับท่านใดที่สนใจรายการนี้เป็นรายการสุดท้ายนะเนื้อโซนตุ๊บตับครับพี่นะครับจัดได้จัดนะพี่นะ นี่จัดได้จัดนะพี่นะนะครับเนื้อโซนตุ๊บตับ เป็นไงเนี่ยดูดิ โอ้โหพี่ปึ๊กเลยเนี่ย เอา3 องค์ 300 บาทนะครับท่านใดที่สนใจรายการไหนพี่ๆสามารถเลือกและรวบรวมหาเข้ามาหาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ